อะไรวะเนี่ย
เอ้ยขึ้นมาได้แล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
<laughs>
เฮีย นึงนะ
ขอสีสวยๆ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  ไม่ชอบสีแดงอ่ะ สีที่หนูไม่ชอบที่สุดคือสีแดง
ตึกไหนว่าไป
เรื่องมาเลยเพื่อน
เอานี้ก่อนมาซ้อมตรงนี้ก่อนแป๊บนึงซ้อมขึ้นตรงนี้ก่อน
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
โหเรียบร้อยไม่ขึ้นเรียบร้อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูเราไว้เพื่อนดูเราไว้
ได้เพื่อนไหนโชว์ไป
อุ้ยปั่นจักรยานด้วยกันไม่ใช่อยู่ดี
แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่
มาสปาร์กกันนะเฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับพี่ครับ
ปั่น
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวพี่พรุ่งนี้เจอกัน
ไปไหนวะโต
พี่ผมยังไม่ซื้อของเลยว่ะ โอ้โหพี่ไปไหนไปซื้อเนี่ย
ไปแล้วเหรอ เป็นท่าอะไรวะ
เช็ดเพื่อนโอ้โหเกิน
ชีวะป่ะชีวะป่ะเพื่อน ชีวะป่ะชีวะป่ะ
สุดยอด ตึกโน้นต่อตึกนี่ไหมนี่ไหมสูงสูง
ตึกไหนต่อวะ เนี่ยนะ
ไปเลย
สูงสูงเกิน
อุ๊ยอุ๊ย
แล้วเท่านี้วะ
<laughs> ทำไม
เตี้ย
มันไปได้นิดเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยแต่เคยขึ้นตึกเนี้ยแป๊บนึงตึกตรงสยามเนี่ย
ไปดิ
ครั้งเดียวเองนะที่เคยขึ้นได้ เห็นตึกนี้ปะที่มีกระจก
เห็นเห็น
นั่นแหละเคยขึ้นครั้งหนึ่งอะตรงเนี้ย ต้องลงไปข้างล่างก่อน
ไม่คิมีหนอโตครับเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว เป็นแค่เธอกันดีแค่นี้ เอาหนูไปเอาหนูไป เช็ด
เฮ้ยเพื่อนเห็นเปล่าเพื่อน เพื่อนเห็นเปล่า
เห็นเห็นเห็น
แม่งเกือบขึ้นได้แล้วขึ้นไม่ได้
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยลง พี่ทองไม่สนใจอ่ะพี่ เดี๋ยวได้แค่นี้ ผมไม่ได้มาเล่นอย่างนี้นานมากเลยอะ เฮ้ยมันไม่ไปอ่ะมันสูงถึงเอ้ยอยู่หน้าหัวเกือบ
หนูท่าไหนมาถึงนี่เลยอ่ะ
เอ้า ครับขอบคุณครับพี่เจอกันครับพรุ่งนี้พี่ไปไหมอ่ะ
น่าจะนะ
โอเคครับ
โอเคเจอกัน
วันนี้พี่
เนี่ยเดี๋ยวมาอยู่กับเขาเดี๋ยวก็ชอบเขาอีกเนี่ยอยู่นะเนี่ยดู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 โอ
ไม่ โอ้ไม่ ผมไม่ได้ใจกระดาษขนาดนั้นพี
้แล้วเราหล่อด้วยเนี่ยมันอันต่รายเห็นไหม
ไม่
แล้วเราหล่อด้วยมันอันตรายรู้ไหมเนี่ย
โอ้ไม่
ปั่นแต่จักรยานกับหนูไหม
เดี๋ยวยูนะชอบขึ้นมาทำไง
ไม่มีทั้งนั้นแหละพี่
โอ้เนี่ยมาแอบรักกันอีกโอ้ย
ดู
พัดแม่งแซว เฮ้ยนิดเดียวอยู่นะมันไม่ข้ามไปอ่ะ
จะได้อ่ะ
เออมันสูงถึงแต่มันไม่ข้ามไปทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน หี
เอ้า อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เชี่ย อยู่นะ ถ่ายรูปแป๊บถ่ายรูปแป๊บ
เท่ปะเท่ปะ ธรรมดาครับ
ไม่ได้อ่ะ
สู้ๆเพื่อน เดี๋ยวเองก็ทำได้ ให้ลงไปหาเปล่าน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยให้ลง ไปหาเปล่า
เฮ้ย ลงมาเลยเหรอ ภาษา
มา
อ่ะหมดแรงแล้วว่ะอยู่นะ พี่เห็นอยู่นะปะ อ้าวลงมาละ
นี่ไง
เมื่อกี้อยู่ข้างบนอ่ะ โคตรเท่
เป็นไงล่ะเพื่อน เพื่อนเราหิวข้าว
เฮ้ย
มีคนชนแล้วอ่ะโคตรเอา
เฮ้ย เฮ้ย เอาดี
โคตรเก่งอาดีแล้วโคตรตึง
พี่พาวฝากถ่ายรูปหน่อยพี่
น่าหนูจะ
มาถ่ายรูปเร็ว พี่พาวถ่ายรูปให้หน่อย โคตรเฟี้ยว
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
พี่พาวพี่
พี่พา วถ่ายรูปให้หน่อย
แป๊บนึง
เย็ดพี่ทำไม
ถ่ายรูปให้หน่อยพี่
โอเคโอเค
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
โอเคอ่ะ โอ้ เราก็เท่เกินไป
ไปไหนต่อดี
เจอคนมาจากคน ถึงไหนต่อดี อันนี้ไม่ง่วงเหรอเนี่ย
ไม่ง่วงมันไม่ง่วงเหรอครับ
ไป หาตึกต่อไป มันสามารถขึ้นต่อได้ไหมเนี่ย ไม่
ไม่ได้มันมีอันนั้นข้างบนอ่ะอย่าดีกว่า
ใช่
มันมีที่กั้น กลัว
กลับมาตั้งหลักก่อนไหม ใจเย็นเพื่อนค่อยๆเพื่อน
กลัวตาย
สวย
พิชิต ตึกไหนต่อ
Let's go ไหนวะ
อืม
ตึกนี้ได้ไหมอ่ะ สูงไปปะ
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวนะขอดู
เฮ้ยได้ ได้
ใช่ไหมมันเรียบใช่ปะ มันเรียบปะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เรียกตรงนี้เรียก
อ๋อเออว่ะโอเค ยาก อุ๊ย อืมอืมอืม ไม่รู้ดีอยู่นะเก่งนะทุกคนเอาจริงอ่ะ เอ้ากระโดดผิดจังหวะ แบ็คป้าผมมันค้างอ่ะ
เราจะผ่านไปด้วยกันไว้เพื่อน
ได้เลย ตึกนี้ไม่เคยขึ้นอ่ะ มันไม่ได้อ่ะทุกคน มันไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเกือบถึงแล้ว
เฮ้ยโคตรสูงอ้าว นี่ไง ไม่ดูตอนลงไง เฮ้ยแต่เมื่อกี้เกือบถึงอ่ะ
เกือบถึงแล้วอ่ะ
โอ้สูง ขึ้นไปได้ไงวะนะ
จริงคือเลยไปแล้วอ่ะ
อ๋อนิดเดียว